แต่ตชด.ตำรวจพื้นที่เนี่ยจะเป็นกองหน้าไปจัดการไอ้ตัวหัวโจกก็อยู่ในเขตแดนประเทศไทยอ่ะดินแดนประเทศไทยฝ่ายพวกนั้นเนี่ยเฮ้ยเข้าเมืองผิดกฎหมายลุกลาม
การของสบทกก็ดูจะไล่จากเบาไปหาหนักอาจจะไม่ทันใจคนไทยผู้รักชาติบางคนบอกต้องจัดการให้เด็ดขาดยึดคืนพื้นที่มาทันที
ครับ คือยังไงเนี่ยมันก็ทันเพราะว่าเรารู้กลยุทธ์เขาเนี่ยเขาเคลื่อนมวลชนด้วยการเป็นการยั่วยุก่อกวนนั่นแหละนะครับเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติการทางทหารแต่เราก็จะไม่ปฏิบัติการทางทหารไงพี่บอกเราก็ปรับมาตรการเป็นการบังคับใช้กฎหมายฉะนั้นตรงนี้เราสนธิกำลังที่เป็นทางทหารทั้งตชด.ตำรวจพื้นที่แต่ตชด.ตำรวจพื้นที่เนี่ยจะเป็นกองหน้าฉะนั้นเราก็ต้องจัดการเวลามวลชนเข้ามาเนี่ยไปจัดการไอ้ตัวหัวโจก
อืมดำเนินคดี
ซึ่งจะรู้ในการพิสูจน์ทราบทางการข่าวเรารู้อยู่แล้วเพราะว่ามันมีทหารบ้านปนอยู่นะจะเป็นหัวโจกเราก็จัดการเนี่ยการควบคุมฝูงชนพอจัดการตรงนี้เสร็จปั๊บเนี่ย
ครับ
ไอ้มวลชนพวกนั้นจะเป็นปัญหาเราจัดการทางกฎหมายเลยนะเช่นเพราะตอนเนี้ยพื้นที่ตรงนี้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนเข้าใจตรงการเป็นของไทยนะครับมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเพียงแต่ให้คุณอพยพมาไอ้พยานประจักษ์พยานก็มีหลักฐานทางเอกสารชัดเจนแถม ยู เอ็น เอช ซี อาร์ แถมกาชาดสากลเมื่อก่อนที่เป็นคนมาช่วยศูนย์อพยพต่างๆก็รู้ไอ้นี่มันพื้นที่ไทยเป็นรู้จะทำฉะนั้นเรื่องพื้นที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์พอเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันทำให้เราใช้
กฎหมาย
มาตรการเราไม่ต้องไปใช้ทางทหารเพราะว่าถ้าเราไปใช้เราเองก็จะไป ละเมิด จี บี ซี เหมือนกันแต่ตอนนี้เราให้เขาละเมิดแต่ที่อาจารย์พูดสำคัญที่สุดเฮ้ยการถ่ายรูปถ่ายภาพคณะทีมผู้สังเกตการเราต้องส่งข้อมูลต่างๆแล้วไปใช้มาตรการทางกฎหมายนี่แหละจัดการ
ครับ ครับ
จัดการหัวโจกจัดการรับพักเถอะเดี๋ยวไปไม่เป็นเพราะว่าเฮ้ย เข้าเมืองผิดกฎหมายเฮ้ยลุกลานเฮ้ย ต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานคือมันจะมีไอ้ข้อถูกกล่าวหาเนี่ยแล้วก็ก่อกวนความไม่สงบเรียบร้อยสร้างความไม่ปลอดภัยเราก็ใช้มาตรการนี้ไปจัดการส่วนเรื่องการที่เรามีลวดหนามเนี่ยเราได้เปรียบไปแล้วเพราะเดิมเนี่ยเราขับเขาไม่ได้เลยนะสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เขาออกไปเราก็ล้อมใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าแนวตอนนี้พี่น้องประชาชนหงุดหงิดไงเฮ้ยทำไมล้อมแค่ตรงนี้เพราะไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นพื้นที่ที่
มันยังไม่ถึงหลักหมุด
ห่างประมาณร่วมห้าร้อยเมตรก็ขยายผลไปเลยแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะต้องจัดการเพื่อไม่ให้เหตุผลของมวลชนไม่ปะทะกันก่อนพอมวลชนไม่ปะทะกันปั๊บเราผลักดันออกจัดการในเรื่องมวลชนได้เสร็จปั๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้ที่ล้อมไว้แล้วชั่วคราวก็ยังต้องชั่วคราวไว้นะเพียงแต่ทางเทคนิคการปฏิบัติเนี่ยมันจะเปิดช่องเพื่อไปล้อมใน
ครับ
ล่นไปข้างหน้าอีกอ่าการขยับไปเนี่ยเพื่อไม่ให้มันรุกไงเพื่อเกิดความปลอดภัยแล้วเราอ้างได้เลยนะไม่งั้นมันไม่ใช่ทหารปะทะกับทหารมันจะกลายเป็นไอ้ประชาชนเนี่ย
ขยับเข้าไปอีกได้ แต่ว่ารั้วลวดหนามมันจะไม่กลายมาเป็นหลักฐานว่าเรายอมรับแค่เส้นตรงนี้แน่นอนนะ
ปะทะกัน อ่าถูกต้องไม่ใช่ถูกต้อง
อย่างที่พี่แมวบอกว่ามันคนละคนละประเด็นกัน
เพราะว่าตอนที่เรายืดออกไปเนี่ยเราจะด้วยเหตุผลแล้วว่าเพื่อความปลอดภัยแต่มิใช่เส้นหลักเขตแดนถูกต้อง
คือต้องต้องเพิ่มนิดหนึ่งจากพี่แมวครับว่าในส่วนผมอาจจะพูดไม่ครบถ้วนในเรื่องประเด็นว่าถ้าพื้นที่บ้านหนองจานกลายเป็นพื้นที่กฎอัยการศึกมันจะกลายเป็นครบทุกทัพภาคเลยนะซึ่งมันไม่ดีต่อความเชื่อมั่นดังนั้นคือทำไมว่าการแก้ปัญหาเนี่ยจึงไม่ทันอกทันใจเพราะเรามัดระวังเรื่องประเด็นตรงนี้
แต่ว่าไง
นะครับว่าถ้าประกาศกฎอัยการศึกกัมพูชาจะไปใช้ข้ออ้างนี้อาจจะใช้เรื่องข้อคือแบบฝ่าฝืนมติจาก อาร์ บี ซี การประชุม อาร์ บี ซี ได้ดังนั้นเราจึงใช้ค่อนข้างกฎหมายแต่ปกติอย่างที่พี่แมวว่านะครับการควบคุมฝูงชนคือเอาคนที่มาลื้อลวดลวดหนามเนี่ยมาดำเนินคดีจับได้ถ้าเจออีกครั้งก็คือจับเลยอ่ะนะครับเพราะนี่คือพื้นที่ในประเทศไทยนะครับที่เขามาเย้ยวเย้ยวเนี่ยนี่คือพื้นที่ประเทศ
ก็ไล่จากเบาไปหาหนัก
ทางยุทธวิธีตำรวจเนี่ยเขาชำนาญอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ครับ
พอเป็นเรื่องของมวลชนเลยต้องเป็นตชด
อ่าถูกต้องตชดกับตำรวจพื้นที่ด้วยก็ได้เข้าสนธิกำลังกันทหารก็กองหลังตอนที่พอจับหัวโจกได้แล้วจะเคลื่อนไปเพื่อขึงลวดหนามเนี่ยทหารก็
ครับถูกต้อง
support ไป
แต่ว่ากองกำลังบูรพาก็มอนิเตอร์ใกล้ชิดแหละ
ใช่ถูกต้องเลยแนวหน้า
ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝั่งนั้นเริ่มมีปฏิบัติการทางทหารเข้ามาปะปนกับชาวบ้านชัดเจนสมมุติเช่น
ครับ ใช่ครับ ครับ
มีวางทุ่นระเบิดอะไร
อ่าอันนี้ปฏิบัติ
อืมอืม
แบบเนี้ย
การทางทหารได้ใช่ครับ
อืมอืม
อันนี้เราก็ต้องเป็นไปตาม step
ถูกต้องเป็นการ
ครับ
คือถ้า
โต้ตอบ
ถ้าเขายังไม่ได้ใช้ปฏิบัติการทางทหารแล้วเราไปใช้ปฏิบัติการทางทหารก่อนอันนี้เสียเปรียบในเวทีโลก
นั่นแหละครับ เสียเปรียบเลยใช่
ครับ
คณะผู้สังเกตการณ์เขาก็มา
พอเราเป็นตำรวจปั๊บเนี่ยแล้วเป็นเขตแดนเราเนี่ยเป็นการบังคับใช้กฎหมายยังไงเราก็ไม่ผิดกติกา เพราะอ้าวก็อยู่ในเขตแดนประเทศไทยอ่ะดินแดนประเทศไทยเจ้าที่ก็เป็นเจ้าที่ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่บังคับใช้กฎหมายฝ่ายพวกนั้นเนี่ยเฮ้ยเข้าเมืองผิดกฎหมายลุกรานใช่ครับ
ครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่อาจารย์ทีมที่ปรึกษา
ครับ
กับกองทัพพูดภาษาเดียวกันหรือเปล่า <laughs> เซเบิร์ตบอกตอนลงพื้นที่บอกให้เวลาคุณอพยพออกไปไม่งั้นเราจะผลักดันแต่โอเคท่านก็ยังไม่ได้บอกหรอกนะว่า
เอ่อ
เมื่อไหร่
ไอ้ผลักดันเนี่ยคือเมื่อไหร่และวิธีการไหน
ใช่ครับ
แต่เท่าที่ฟังอาจารย์คุยทีมที่ปรึกษาคุยกันยังไม่ก็รู้อยู่ว่าจะตกหลุมพรางเขา
คือในเรื่องของยุทธวิธีเนี่ยก็คือให้บทบาทเราไม่ไปยุ่งของในส่วนของกองทัพนะครับของผู้ปฏิบัติหน้าที่เราก็คงให้แนวทางนโยบายคือข้อคุ้นคิดว่าในเรื่องของ social listening ประชาชนกังวลมากโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าไปลื้อลวดลอดหนามเมื่อไหร่เนี่ย คนยิ่งมองการเมืองหวาดระแวงอยู่แล้วดังนั้นคือต้องลดพื้นที่ตรงนี้ตรึงพื้นที่ตรงนี้ให้ได้ว่าการลอดรั้วลอดหนามแล้วต้องประกาศว่าไอ้รั้วลอดหนามเนี่ยไม่ใช่เขตแดนอย่างพี่แมวว่าเป็นแค่การสร้างพื้นที่ปลอดภัยส่วนการจะสถาปนาพื้นที่เพิ่มเติมเนี่ยในหลักหมุดหลังหมุดของเราเนี่ยเป็นส่วนของเราที่เราจะต้องกระทำในอนาคตคือในเบื้องต้นจัดการรื้อถอนนะสิ่งปลูกสร้างอะไรที่เขาลักลอบอะไรเข้ามาเนี่ยจนเกิดความมั่นใจแล้วว่าเราสามารถสถาปนาควบคุมพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จเนี่ยค่อยๆเป็น step ต่อไปซึ่งแน่นอนในการพูดคุยการเจรจา อาร์ บี ซี หรือ เจ บี ซี ที่ในพูดคุยในอนาคตเนี่ยเราเอาหลักฐานเชิงประจักษ์ในทางวิทยาศาสตร์มามาพิสูจน์ทราบกันได้ต่อให้กัมพูชาเขาจะไม่สนหรือจะไม่พร้อมที่จะเจรจาเนี่ยแต่ผมคิดว่ามาถึงจุดที่เราจะไม่เหมือนปีห้าสี่ มารับฟังข้อเสนอว่าจะมาลาดตระเวนร่วมห่างกันคนละร้อยเมตรสองร้อยเมตรไม่มีแล้วเพราะไว้ใจไม่ได้เพราะเมื่อทำอย่างนั้นเสร็จเขาก็จะเข้ามาดัดแปลงทางกายภาพเอาชุมชนเอาครอบครัวมาสร้างนู่นสร้างเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่มีละ ก็ เรื่องหลักหมุดก็อยู่ในการประชุมระหว่างสองประเทศไปแต่การจัดการปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
ครับ
ก็อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ก็พยายามจะทำให้สถานการณ์มันไม่บานปลายไม่ให้การยั่วยุนำไปสู่การปะทะนะครับเดี๋ยวพัก